V Group Visa วันนี้อยู่กับคิวนะครับ และนี่เลย City e:HEV RS เดี๋ยวเราจะพาไปที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง เจ็ด เมษายนและเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับ และรายการ V Group Visa ของเรานะครับ ก็ได้พามาที่งาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับ ว่าภายในงานจะมีอะไรบ้าง และมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธ Honda แล้วครับ และพิเศษสุดๆในปีนี้นะครับ Honda เปิดตัวรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ Honda e:N วัน นั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับสามารถขับได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับบรรยากาศภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นี้ พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่สามารถสะดวกเข้ามาจองที่บูธของเรานะครับ ลูกค้าสามารถ walk in ไปได้ที่ V Group Honda ทั้ง สี่ สาขา โดยรับข้อเสนอเดียวกับงาน Motor Show นี้เลยครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถรับข้อเสนอแคมเปญพิเศษเดียวกับงานนี้ได้เลยครับ